สวัสดีครับ ผมนายเจษฎาเรืองวัฒกี
ดิฉันนางสาวยุพารัตน์เชยชูศรี
ผมนายฐานุนรใจธรรมครับ วันนี้พวกเรากลุ่มอัยราจะมาสอนวิธีการเล่นเกมทายภาพสำนวนไทยครับ น้องๆทราบหรือไม่ครับว่าสำนวนไทยคำสุภาษิตและคำพังเพย แตกต่างกันอย่างไร สำนวนไทยหมายถึงถ้อยคำที่เรียบเรียงไว้เป็นโวหาร หรือบางที่จะเรียกว่าสำนวนโวหารครับ เช่นคำว่า สอนจระเข้ว่ายน้ำ
ส่วนสุภาษิตนะครับ ก็หมายความว่าคำกล่าวที่เป็นคติควรฟัง มีจุดมุ่งหมายเพื่อสั่งสอนหรือเตือนสตินะครับ เช่น ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
และคำพังเพยนะคะ คือถ้อยคำหรือข้อความที่สืบทอดต่อกันมา โดยจะกล่าวเป็นกลางๆเพื่อให้เกิดการตีความในเรื่อง เช่น กระต่ายตื่นตูมค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับเราก็มีภาพให้น้องๆทายกันนะครับว่าภาพตรงกับสำนวนคำว่าอะไรครับ
ค่ะ ภาพแรกนะคะ ตรงกับสำนวนว่าอะไรคะน้องๆ เก่งมากค่ะ
ภาพนี้ตรงกับสำนวนคำที่ว่าจับปลาสองมือครับ
ภาพต่อไปค่ะ น้องๆรู้ไหมคะว่าตรงกับสำนวนว่าอะไรคะ เก่งมากค่ะ
ภาพนี้ตรงกับสำนวนที่ว่าฆ่าช้างเอางา
ภาพที่3ตรงกับสำนวนว่าอะไรคะน้องๆ เก่งมากค่ะ
ภาพนี้ตรงกับสำนวนที่ว่าขวานผ่าซากครับ
ภาพต่อไปน้องๆทราบไหมคะ ตรงกับสำนวนว่าอะไร เก่งมากค่ะ
ตรงกับสำนวนที่ว่าสีซอให้ควายฟังนะครับ
แล้วภาพนี้นะคะน้องๆ น้องๆทราบไหมคะว่าตรงกับสำนวนว่าอะไร เก่งมากค่ะ
ภาพนี้ตรงกับสำนวนที่ว่าทำนาบนหลังคนครับ
ภาพนี้นะคะ มีใครทราบไหมคะว่าตรงกับสำนวนว่าอะไร เก่งมากค่ะ
ภาพนี้ตรงกับสำนวนที่ว่ากบในกะลานะครับ
ภาพต่อไปค่ะ น้องๆทราบไหมคะว่าตรงกับสำนวนว่าอะไร เก่งมากค่ะ
ภาพนี้ตรงกับสำนวนที่ว่าอ้อยเข้าปากช้างครับ
แล้วภาพนี้ล่ะคะ มีใครทราบไหมคะ เก่งมากค่ะ
ภาพนี้ตรงกับสำนวนที่ว่าช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดไม่มิดนะครับ
แล้วภาพนี้ล่ะคะ มีใครทราบไหมคะ เก่งมากค่ะ
ภาพนี้ตรงกับสำนวนที่ว่าเอามะพร้าวห้าวมาขายสวนครับ
และภาพสุดท้ายค่ะ น้องๆทราบไหมคะว่าตรงกับสำนวนว่าอะไร เก่งมากค่ะ
ภาพนี้ก็ตรงกับสำนวนที่ว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งนะครับ
จะเห็นได้ว่าสำนวนไทยเป็นภาษาที่มีความงดงามหลากหลาย มีความหมายคมคายสละสลวย นับเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ควรสืบทอดต่อกันไป สำหรับวันนี้พวกเราขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ